สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวชลคนรักสมุนไพรแล้วนะคะ ทางสาวชลวันนี้พามาดูแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ที่สาวชลปลูกเอง วันนี้จะพามาดู สีที่เป็น two-tone นะคะ หาดูยากมากเลย วันหนึ่งจะพบเจอไม่กี่สีนะคะ เป็นสี two-tone อันนี้ก็เป็นสีแดงขีดสีชมพูนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นสีบานเย็นขีดสีขาวนะคะ ความสวยของแพร แต่ละเฉดสีจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นสีนี้ก็เป็นชาลีกับ Purple Batik นะคะ นี่สวย สีนี้ก็เป็น spearmint กับสีเหลืองนวลนะคะ เรียกว่าเปปเปอร์มินต์นะคะ สวยมาก วันนี้จะพามาดูแต่ละเฉดสีที่มีสีแปลกหูแปลกตานะ เคยเห็นกันไหมคะ อันนี้เรียกว่าน้องพิชชานะคะ มันจะมีพิชชา rose พิชชาพีชนะ อันนี้จะเป็นพิชชาพีชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองนี่คือ สีเหลืองเข้มนะคะ สวยมาก วันนี้จะพามาดูแต่สีสดๆ สีสวยๆนะคะ สีนี้ก็เป็นสีแดงที่ชื่อว่า Cherry Pink นะคะ Cherry Pink เนี่ยจะมีสีที่ สดกว่าสีแดงนะ นี่ค่ะ Cherry Pink อยู่กับสีอะไรก็สวยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจท่านไหนสนใจอยากจะได้กิ่งพันธุ์แพรเซี่ยงไฮ้ไปปลูกนะคะ ไปปักปลูกประดับ บ้านประดับสวนนะคะ ปลูกสร้างรายได้ก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้กิ่งพันธุ์ทักมานะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ สอง นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทักมาคุยกันได้เลยค่ะ สนนราคาของกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้นี่ก็ไม่แพงนะคะ เรามี แถมทุกออเดอร์ทุก กล่องนะคะ การจัดแถมส่วนมากเรา ราคาย่อมเยาแล้วเรายังจะแถมกิ่งให้ เพื่อนๆเยอะนะคะ เพราะกิ่งพันธุ์เรามีเยอะ เราปลูกเป็นสวนเลยนะคะ ปลูกทั้งจัดจำหน่ายทั้งประดับสวนประดับบ้านนะคะ สวยมากนี่ค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นสีจริงๆเหลือเกินสวยมาก บางท่านก็จะเรียกว่ากุหลาบบินนะคะ หรือ สาวเชียงใหม่เนี่ยค่ะ มีแต่หลากหลายเฉดสีมีแต่สวยๆ ถ้าสนใจทักมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ